มากเลยครับ
จะนำมาที่ได้
หลวงพ่อปิดเขาเมื่อไหร่ครับ
วันที่ 7
วันที่
8ก็บวงสรวง
แล้วจะเปิดอีกทีนะครับ
เปิดเดือน3ขึ้น1ครับ
ปีหน้าเลย
เปิดทุกปี ปีเปิดครั้ง เปิด บ่อยแล้ว แต่เปิด ไม่ศักดิ์สิทธิ์ เปิดแบบสระบุรีเดี๋ยวนี้สระบุรีมีใครขึ้น เปิดได้ขึ้นทั้งปีถึงงานถึงเวลามีงานเข้าเสร็จ คนมานี่หมด คนสระบุรีคนไหนมานี่หมด คนที่โน่นมันเปิดทั้งปีอะไรก็ขึ้นได้
ใช่ใช่
ที่นี่เราเปิดทั้งปีก็เสร็จ
ครับ คนขึ้นเยอะ
ทั้งปีไม่ได้แล้วฝนมันตก
ตอนนี้หลวงพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับหลวงพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
78
78 พรรษาแล้ว แข็งแรงนะหลวงพ่อแข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงดีนะครับ